หรือการทำสมาธิถามว่าอะไรที่ไม่รู้มันจะปั๊บขึ้นมาเองปั๊บขึ้นมาก็หมายถึงว่ามันเป็นฌานขึ้นมาเมื่อเราทรงจิตเราทรงฌานเนี่ย บางทีเนี่ย บางเรื่องเนี่ยที่มันเกิดจากเวรกรรมเนี่ยที่ตามเรามาเนี่ยแล้วบางคนเป็นโรคหลายๆโรคซ้อนเนี่ยแล้วหายได้เนี่ยก็เพราะว่ามันเหมือนกับว่าการภาวนาหรือการเข้าสมาธิเนี่ยจะประกลับไปแก้กรรมตรงนั้นได้เขาบอกว่าในรัศมีประมาณหนึ่งวาและหนึ่งหลาเนี่ย ห่างออกจากคนสวดมนต์เนี่ยจะมีเทวดาชั้นจตุมหาราชิกามาคอยอะไรมาคอยปกป้องปกปักรักษาเพื่อไม่ให้เกิดพยันตรายนะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า เทวดาก็อยากได้บุญทำไมอยากได้บุญเพราะเทวดาเองเป็นเขาเรียกว่าอธิสมานกายเป็นกายที่ไม่สามารถสร้างสร้างบุญได้โดยอัตโนมัติเพราะว่าท่านเสพแต่บุญไงแต่ท่านไม่สามารถที่จะ อะไรไม่สามารถไปสร้างได้โดยตรงเพราะว่าท่านอยู่ในสภาวะเขาเรียกสภาวะความเป็นทิพย์สูง หลายๆคนก็บอกว่าแล้วเราจะทำยังไงถึงจะสื่อสารได้หลายๆคนที่มาขอความอะไรนะขอมาถามผมนะเรื่องนี้ อะไร
ขอคำแนะนำ
ขอคำแนะนำหลายๆคนที่มาขอคำแนะนำผมจะชอบบอกว่ามีเวลาสวดมนต์ไหมมีเวลาไปทำสมาธิไหม ส่วนมากแล้วอ่ะจะไม่มีเวลาไม่มีเวลาก็คือไม่ ไม่อะไรเขาบอกไม่เห็นความสำคัญถ้ามีเวลาก็คือเห็นความสำคัญเพราะอะไรเราเกิดมาทุกคนเนี่ยอารมณ์พระโสดาบันอย่าลืมนะความตายเป็นสมบัติของเรา เขาบอกว่า อารมณ์พระโสดาบันมีมีกฎอยู่ห้าอย่างด้วยกันอารมณ์พระโสดาบันนะเคารพพระรัตนตรัยทั้งต่อหน้าและลับหลังสองปฏิเสธการเกิดทุกชนิดสามรักพระนิพพานเป็นอารมณ์สี่มีศีลอันบริสุทธิ์อยู่เสมอเสมอห้า ระลึกนึกถึงความตายอยู่เป็นประจำและมีอารมณ์ต้องการพระนิพพานเป็นที่ไปนั่นแหละคืออารมณ์พระโสดาบันชั้นต้นเลยนะ แบบปุถุชนธรรมดาพระโสดาบันนี่ยังอยากออกเรือนยังอยากมีครอบครัวยังอยากรวยพระโสดาบันนะนะแต่ถ้าเลยขึ้นไปเป็นสกิทาคาอนาคาคือการตัดสังโยชน์อันนั้นก็คือว่าจะมีความไม่ต้องการกลับบ้านกลับเรือนนะมีความต้องการเมื่อว่า มีความต้องการเหมือนกับว่าการภาวนาเป็นส่วนใหญ่อันนั้นก็คือเป็นอารมณ์ระดับอนาคามีขึ้นไปแล้ว ส่วนพระอรหันต์นี่ก็มีมีจิตมีความรู้มีความเป็นทิพย์เวลาใครเข้ามาเดินเข้ามาเนี่ยแค่คิดยังรู้เลยนะพระอรหันต์สัมปติพิทายานเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เราเคยนั่งคิดนะว่าเพื่อนเราเนี่ย ไม่ยอมสวดมนต์ไม่ยอมทำสมาธิเนี่ยเขาจะรู้ไหม ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม เพื่อนผมเข้าไปในห้องกรรมฐานปรากฏมีคนหนึ่งเป็นครูกรรมฐานแกเดินมาหาเพื่อนผมแล้วแกพูดว่าอะไรรู้ไหม เอออย่ามัวแต่เล่นมือถือกับคอมมากนะ มันในนี่มันไม่ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะพลาดบอกงี้ท่านก็บอกท่านไม่รู้ว่าอะไรนะปรากฏว่าเขารู้ด้วยว่าเพื่อนผมเนี่ยชอบแบบเล่นมือถือจนแบบเสียไม่ไม่ยอมฝึกกรรมฐานเออรู้ด้วยรู้ด้วยนะ คือเขาบอกว่าใครบอกมาบอกข้างบนเขาฝากบอกมาผมก็เลยคิดในใจเลยขนาดเดินอยู่ในห้องยานแปดนะ ยานแปดยานสี่อ่ะ เมื่อวันก่อนผมได้ยินคนใส่ชุดขาวเขาบอกเขาไม่รู้จักห้อง